หวัดดีจ้า หวัดดีตอนเช้าๆ อยู่สวีเดนเนาะจ้ะพี่น้อง เช้าก็บ่เช้าปานใดดอกจ้า ประมาณ 3 โมงเช้าเนาะ เช้าๆ สวยๆ แล้วจ้า ยายโสสิไปทางใดมื้อนี้วะติ มื้อนี้ยายโสมีนัดกับหมอจ้า บ่ได้เป็นหยังดอกจ้าพี่น้อง สิไปฉีดยาวัคซีนจ้า ฉีดยาวัคซีนอีหยังยายโสวะติ บ่แม่นวัคซีนโควิดเด้จ้า เป็นวัคซีนที่วัคซีนกันเห็บแหมพี่น้อง อันบักเห็บ บักเห็บอยู่ในป่านี่แหม บักเห็บคือจั่งบักเห็บบ้านเฮานี่แหม อันบัดนี้ยายโสเพิ่น ยายโสบัดมักเข้าป่าเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยไปฉีดยาป้องกันไว้เนาะจ้ะ บ่แม่นว่าป้องกันแล้ว บ่แม่นว่าบักเห็บสิบ่กัดเด้จ้ะ บักเห็บก็กัดคือเก่าจ้ะ แต่ว่าเห็บบางตัวน่ะเนาะ เห็บบางตัวนี่เพิ่นสิมีเชื้อจ้ะ มีเชื้อแบบว่าร้ายแรงจั่งซี้นะ ผู้เขาเจ้าบ่เข้าป่าเก็บเห็ดคือยายโส เขาเจ้าก็ฉีดคือกันจ้ะ คนสวีเดนเขาเจ้าก็ฉีดจ้ะ เพราะว่าบักเห็บตัวนี้เพิ่นสิมีเชื้อร้ายแรงว่าที่ว่าเฮ็ดให้อีหยังสมองบ่จ้ะ สมองฝ่อ สมองอีหยังแบบ ให้ว่ามีพิษร้ายแรงนะจ้ะ ก็เลยไปฉีดป้องกันไว้เนาะ ยายโสฉีดนี่สิได้ฉีดอยู่สี่เข็มจ้ะพี่น้อง เดือนก่อนน่ะยายโสไปฉีดเข็มหนึ่ง บัดนี้เดือนนี้ก็ฉีดอีกเข็มหนึ่งนะจ๊ะ ท่านผู้ใดอายุที่ต่ำกว่า 50 ลงไปก็ฉีดประมาณสามเข็มจ้ะ เพิ่นไล่เอาตามอายุเด้จ้ะ ยายโส 50 อัพแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยเพิ่นให้ฉีดสี่เข็มจ้ะพี่น้อง จ้า ตอนนี้ยายโสก็ย่างเข้ามาฮอดในเมืองแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดเวลาเพิ่นนัดเนาะจ้ะ ยายโสบุ๊กเวลาไว้ 4 โมง 25 จ้ะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้ฮอด 4 โมงอยู่เนาะ ก็เลยย่างเข้ามาเลาะชมสวนดอกไม้เพิ่นจ้ะพี่น้อง สวยๆ งามๆ ป๊าดโถ คืองามแท้นี่ สวยๆ ร้านขายดอกไม้จ้ะพี่น้อง โอ้ย คืองามแท้พี่น้อง แปลกๆ ใหม่ๆ เนาะ ยายโสนัดหมู่ไว้เนาะจ้ะพี่น้อง นัดหมู่ไว้ผู้หนึ่งจ้ะ พอได้ไปเป็นหมู่กันเนาะ ฉีดยาแล้วก็สิพากันไปกินข้าวกินน้ำ ทีนี้นี่สวนหย่อมเด้อจ้ะ สวนหย่อม โอ้ เห็นดอกไม้ก็สะออนพี่น้องเอ้ย ฤดูแต่ละฤดูนี่เพิ่นปลูกดอกไม้หลายหลายอย่างหลายอย่างจ้ะ ชุดแรกเพิ่นสิเอาทิวลิปมาปลูกจ้ะ ชุดต่อๆ มา ชุดสอง ชุดสามมา เขาเจ้าก็เปลี่ยนดอกไม้ไปเรื่อยๆ จ้ะ นี่ละจ้ะ หม่องฉีดวัคซีนเนาะ ที่เพิ่นเขียนว่าวัคซีน direkt direkt เนาะจ้ะพี่น้อง ภาษาสวีเดนเนาะ ก็หมายความว่าวัคซีนโดยตรงเนาะจ้ะ วัคซีนโดยตรง เข้าไปในนั้น แต่ว่ายายโสสิไปฉีดอยู่ชั้น 3 จ้ะ ชั้น 3 ของตึกเนาะจ้ะ ตอนนี้หลังจากฉีดยามาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง กับพากันย่างมาเล่นสวนสาธารณะจ้ะ มาหาออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง โอ้ย มาเบิ่งน้ำตกงามๆสวยๆงามๆจ้ะ อากาศที่ดีแท้นี่ดอกบัวเต็มเลยนี่ น้ำคือไหลแห้งแต่มื้อนี้เนาะ น้ำไหลแรงมาก เขาเจ้าก็มาอาบแดดอาบหยังจ้ะ อุ๊ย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  ผักสะเดาบ่นี่ฮึ นี่ผักสะเดาเสยบ่พี่น้อง ผักสะเดา ผักสะเดาเสยเนาะ <laughs> สะเดาฝรั่งจ้ะ ริมน้ำที่เป็นธรรมชาติ จ้ะ พี่น้อง
อ่ะ
ชนแก้วชนแก้ว เย็น น้ำมะนาว
อร่อยปะ
มาลูกอร่อยอร่อยมาลูก
แซ่บบ่
แอป สวยๆนะถ้าไม่สวยจะโทษคนถ่ายนะนี่
เอานี่ก็เป็นวิดีโอนะ
เออ ได้ฟิวขนาดเลยจ้าวัคซีนมากกับพวกปวดเดี๋ยวมือแรงสิมีอาการบ่ <laughs> วันพักผ่อนเนาะ อุ้ยน่าจะมีปลาด้วยกุ้ง
เมื่อวานแฟนกุ้งตกน้ำเส้นนี้แหละไปทางฝั่งโน้น
ได้ไหม
อืม
อุ้ยอากาศเนาะ อากาศเนาะกุ้งสิ มาดูน้ำตรงนี้ สวยมากเลยนี่ถ่ายรูปไหมนี่ นี่ถ่ายรูปตรงนี้อะเนาะ สายทานสายทานนี่ เอาอย่าโดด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 น้องอย่าโดด ลอยน้ำมา อ้าว โอ้ยมานำกันเป็นพวงเป็นพวงเลยจ้ะพี่น้อง เป็นพวงเป็นพวง <laughs> มาหากินหอยจักตัว กี่ตัวน่ะ
7 ตัวที่ 8เริ่มมา
เออ
เหมือนบัวเมืองไทยโอ้ยมันมีดอกด้วยนะพี่
ใช่เหมือนบัวบ้านเรา มีดอกเหลืองๆน่ะแต่กินไม่ได้นะน้อง
เหลืองเหรอ
โอ้ยตอนพี่อยู่บ้านเก่าน่ะพี่เก็บมาตั้งว่าเยอะไหมพี่ว่าจะมากินกับส้มตำน่ะแฟนพี่บอกว่าเธอมันอันตราย มันเบื่อแล้วน่ะเนี่ย
โอ้ยดูดอกบัวดูชัดๆสินี่
มันก็เหมือนดอกบัวบ้านเรานั่นแหละเอาอย่าลงไปมันจะตก
โอ้เหมือนดอกบัวบ้านเราเลย
เออ แต่มันมีพิษเขาบอกว่ามันมีพิษ
คล้ายกัน อ๋อ
บ้านเลยจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันบาดนี้ได้หยังกินตำบักหุ่งจวดๆเผ็ดๆจ้า แล้วก็ผักบุ้งจีนเนาะซื้อมาจากร้านไทยมื้อนี้เลยจ้ะ แกงเห็ดผึ้งหวานนะจ้ะที่ยายโสไปเก็บเลยจ้า ข้าวเหนียวบ่ได้มาจ้ะพี่น้องได้กินข้าวสวยเนาะข้าวเจ้าเฮาแซ่บคือเก่าจ้ะ มามาจ้ะพี่น้องมากินนำกันเด้อบาดที่นี่ยายโสขออนุญาตนุ่งเสื้อมากะแลงเด้อจ้ะ ฮ้อนฮ้อนแห้งฮ้อนคักฮ้อนแน่ อันไปฉีดยามาอันนี่จ้ะก็บ่ทันได้เอาออกดอกจ้ะพลาสเตอร์เพิ่นน่ะ ก็บ่มีอาการปวดอีหยังดอกจ้ะ ยังบ่ทันได้ปวดเนาะหมอว่าคันแม่นปวดก็สิมื้อแลงนี่ล่ะ แต่เข็มก่อนนั่นยายโสไปฉีด ก็บ่ปวดจ้ะพี่น้องปวดเพราะมึบๆน้อยๆนี่แหละ บ่ได้มาเข้า อยากตำบักหุ่งอมล้อมอมล้อมจ้ะ ไปฮอดตั้งแต่3 โมงเช้า3 โมงเช้าเราไปท่าฮอดเวลาเพิ่นเนาะที่ว่าบุ๊กอันเวลาไว้แหมพี่น้อง แล้วก็จั่งค่อยขึ้นไปจังซี่นะขึ้นไปถึงอันนั้นเพิ่น แซ่บเด้อบัดนี้ แกงเห็ด ส่วนสิมาฮอดบ้านจนว่าสิ5 โมงแลงพี่น้องไปจอดนั่นจอดนี่ ขึ้นไปแล้วบัดนี้ก็ มีหมอผู้ชายเพิ่นเข้ามาหาเนาะไปรออยู่พักนึงกับหมอผู้ชายเพิ่นเข้ามาหาว่า ไปกับหมู่คนนึงเลยจ้ะ เพิ่นมาถามว่าพวกเธอได้บุ๊กเวลาไว้บ่ได้บุ๊กไว้อยู่ว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยว่าให้กรอก ข้อมูลอีกอยู่ในคอมว่าซั่นเพิ่นก็มี จอคอมสองจอเนาะจ้ะว่าเฮาสิมาเฮ็ดอีหยังเฮามาฉีดยาวัคซีนหรือเฮาสิมาเฮ็ดอีหยังซี้นะ บาดนี้หมอบอกแล้ว เพิ่นก็เลยไปนั่งถ่าอยู่ในห้องฉีดยา ก็ฉีดแป๊บนึงก็แล้วจ้ะพี่น้อง บาดนี้ก็บ่พากันมาบ้านนี่บาดนี้ ไปหาไปย่างเลาะเล่นอยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ย ย่างเล่นแล้วก็ไปกินข้าวจ้ะ ไปกินข้าวบาดนี้ แต่ชั่วสิมาฮอดบ้านก็หิวอีกซั่นตัวเพิ่น ไปร้านไทแหน่ แล้วก็ไปเลาะพู้น ไปเล่นสวนสาธารณะ ไปหานั่งเล่นซื้อแนวไปกิน ไปพักผ่อนเนาะพี่น้อง นั่งเบิ่งคน มื้อวันหยุดเนาะ หิวข้าวซะแล้วบัดทีนี้ ค่ำมา สิมาม่าข้าวก็บ่ทันแล้วจ้ะ ก็ใส่ข้าวเจ้าแล้วบัดทีนี้ฮะ หุงข้าวเจ้า ตอนใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ ว่าแม่นผ่าตอนน้อยแล้วได้เห็ดเผิ้งนี่ ยังตอนใหญ่อยู่จ้ะ หยำพุดๆ ดีแฮง มื้อใดบุยายโสสิไปจอบเบิ่งอีกจ้ะพี่น้อง ฝนตกเร่งเท่าใดแฮงเกิดดีละเห็ดนี่ จักหน่อยนี่ ตำบักหุ่ง นัวปลาแดก ค่าฉีดยาได้เสียเงินบ่วะติ ได้เสียเงินจ้ะพี่น้อง ยายโสไปฉีดเข็มละ 450 โครนจ้ะ ตีเป็นเงินไทยก็สิ 1,000 กว่าบาทละพี่น้อง 450 เนี่ยเนาะ 1,000 กว่าอยู่ ก็บ่ถือว่าแพงเนาะ มื้อนั้นยายโสอันก้อยพี่น้องก้อยก็แซ่บแซ่บก้อยเห็ดเผิง ต้มดีๆซะแล้วก้อยคือจั่งอันเห็ดเผิงบ้านเฮานี่แหมจ้ะ คือจั่งเห็ดเผิงยูคาเห็ดเผิงอีหยังนี่แหมจ้ะ ไปกินข้าวก็ไปกินร้านไทยพี่น้องบ่ได้ไปกินร้านอาหารฝรั่งเด้ นี่บ่ม่อมอาหารไทยไปทางใดก็ได้เนาะโอ้ยจะแม่นนาย เฮาเคยอยู่เคยกินมาจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเฮาเคยใหญ่มาจั่งซี้เนาะ กินข้าวแซ่บนี่กินกับหยังก็แซ่บพี่น้องกินกับแจ่วก็แซ่บ เอาละจ้าคลิปนี้ยายโสก็สิขออนุญาตกินข้าวต่อก่อนนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบนะจ๊ะ ขอบคุณผู้ที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าแล้วจะได้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every